อันเนี้ยต้นเนี้ย ลูกมันดกขนาดเนี้ย
ครับ
อันนี้คือเก็บพร้อมกันไหม
ไม่พร้อมครับพี่อย่างที่บอกแหละครับว่าแต่แต่มะพร้าวแต่ละจันหรือแต่ละทลายเงี้ยครับจะเก็บไม่พร้อมกันเราก็จะมีวิธีการสังเกตอะค่อนข้างมีวิธีการสังเกตเยอะมากนะครับ
อืม อืม อืม
บางทีก็จะดูจากจันบางทีก็ดูจากขั้ว
ครับ
นะครับเนี่ยครับ
กรณีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคุณจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันเริ่มออก
ใช่ครับ
ออกจันมาใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วอย่างเงี้ย มันมีแค่สองลูกเอง
ใช่ บางทีมันก็ไม่สมบูรณ์ครับพี่
มันก็ร่วงไป
ใช่ก็ไม่สมบูรณ์ด้วย
อืม
อ่าความไม่สมบูรณ์เกิดจากหนึ่งอ่าสภาพอากาศที่มีส่วนค่อนข้างมากนะครับสองคือเรื่องปัจจัยคือเรื่องน้ำ
อืม
สามคือเรื่องโรคและแมลงที่เป็นตัวสำคัญสำหรับชาวสวนมะพร้าวที่ต้องพบเจออยู่แล้ว
ครับและแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
มันมาเต็มเลยนะ
ใช่
อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
คุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเป็นสิบกว่าลูกนะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะ
สิ่งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ
เออ เออเราผสมมันไหมหรือไม่ต้องทำอะไร
คือต้องบอกว่ามะพร้าวเนี่ยครับมันเป็น เป็นพืชชนิดหนึ่งที่มันเป็นสมบูรณ์เพศ
อ่า
ซึ่งมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียในตัวของมันเอง
อ่า
ซึ่งมันผสมเกสรกันเองได้แต่อยากให้ดีและดกนะครับก็จะ
อ่า
มีพวกผึ้งแมลงชนโรงอะไรต่างๆเนี่ยที่ช่วยผสมเกสรตอนที่เขามา
อ๋อ
ตอมพวกตอนจั่นที่กำลังแตกออกมานะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราแบบต้องเลี้ยงผึ้งเอาไว้
ใช่ครับที่สวนก็เลี้ยงผึ้งครับ
ให้มันมาช่วยเรา
ใช่ใช่ครับเป็นตัวอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยผสมเกสรค่อนข้างดีครับครับ
อ๋อคือเราก็ได้น้ำผึ้ง
ใช่ครับผม
ผึ้งก็ได้มาช่วยเราอีก
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็ผลผลิตเราก็จะได้มากขึ้น
ใช่ครับ
จากที่อาจจะมีแค่สองลูกสามลูก
ใช่ครับนั่นแหละ
ตอนที่เริ่มทำอ่ะประสบปัญหาไหมมันออกลูกกันมาเต็มเลยไหมหรือว่ายังไงฮะ
ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมผมมาผมปลูกมะพร้าวมาตั้งแต่ปีห้าแปด
อืม
ปีนี้ปีหกแปดเข้ามาสิบปี
ครับ
น่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะปัญหาเยอะได้ปัญหาเยอะมากครับตอนแรกเราไม่มีองค์ความรู้
อืม
ความรู้เขาเรียกว่าองค์ความรู้ยังไม่เพียงพอ
ครับครับอ่าอ่า
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ว่าก็ค่อยทำศึกษาเรียนรู้ไปนู่นเจอทั้งโรคเจอทั้งแมลงเจอทั้ง
อืม
ทั้งเรื่องน้ำไม่เพียงพอ
ครับ
ครับเจอเยอะมาก
ตอนแรกเนี่ยเราได้ปลูกแบบนี้ไหมมีร่องน้ำอะไรอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
ยังครับพี่พื้นพื้นที่ที่พี่พี่อยู่ณตอนเนี้ยเป็นพื้นที่ที่มีร่องน้ำ
อืม ครับ
อันเนี้ยเป็นเป็นชุดที่สอง
อ๋อ
ครับผมชุดแรกอ่ะผมไม่ได้ทำร่องน้ำซึ่งเลยทำให้เกิดเจอปัญหาค่อนข้างหลายแบบอยู่
คือ
<laughs> ครับ
ผมเห็นทางแถวบ้านแพ้วดำเนินสะดวกเขาจะเป็นร่องน้ำ
ครับ ใช่เป็นร่องน้ำครับพี่
เวลาเก็บมันก็ลงในน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็ขนไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าใช้น้ำอ่ะเป็นตัวลดแรงกระแทกครับพี่เวลาเราส่งส่งมะพร้าวในการส่งออกอะครับถ้าเราตัดแล้วร่วงลงดินอ่ะผิวมันช้ำ
อืม
ดังนั้นน่ะส่งออกไม่ดีครับพี่ใช่เสียครับ
อืม มันก็เสียเลยนะ อันนี้เนี่ยของเราเนี่ยเราปลูกเนี่ย เรา จำหน่ายอยู่ในจังหวัดเพียงพอไหมหรือว่าต้องส่งไปต่างจังหวัดด้วยอะไร
ตอนนี้อยู่ในจังหวัดยังไม่เพียงพอครับพี่ครับ
เหรอ
ตอนนี้ก็จำหน่ายอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางครับผมอ้าวทุกวันพฤหัสและศุกร์อย่างเดียวเท่านั้นครับพี่ยังไม่เพียงพอ
เหรอ
ครับพี่
ใช้เยอะขนาดนั้นเลยฮะ
ก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณห้าร้อยลูกอะครับ
นี่นะฮะ
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชม
ก็ก็ยังไม่พอ
ผมต้องไปปลูกแข่งแล้ว <laughs> ส่งมาที่นี่นะ
<laughs> มาครับสำหรับเกษตรกรหรือพี่น้องชาวจังหวัดลำปางที่สนใจอยากปลูกมะพร้าวน้ำหอมอยากเรียนรู้เกี่ยวกับมะพร้าวน้ำหอมยินดีครับ
เข้ามาดูงานได้นะ
ได้ครับยินดี
เข้ามาเอ่อผมบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ใช้น้ำมาก่อนก็คือก่อนหน้านี้เป็นที่ราบๆเราไปดูได้ไหม
ใช่พื้นที่ราบ ได้ได้ครับพี่
อ่ะคุณผู้ชมตามไปดูพื้นที่ราบๆกันดูว่าเขาปลูกกันยังไงครับมา
ครับ ครับ ครับ
เอ่อน้ำด้านหลังเราเนี่ย
ครับ
คือเราขุดบ่อขึ้นมา
ใช่ครับทำขุดสระขึ้นมาครับพี่
ขุดสระขึ้นมาน้ำนี่คือฝนตกลงมาหรือว่าไงฮะ
เอาเป็นน้ำชลประทานครับพี่
เอาที่นี่ไปชลประทาน
ใช่ครับเป็นชลประทานครับ
แล้วก็น้ำมาเราก็มาเก็บไว้ในนี้
ใช่ครับพี่
เสร็จแล้วสูบขึ้นมาใช้
ใช่ครับ
พอไหมฮะในในแต่ละช่วงปีที่เราเรา
พอครับพอดีผมขุดค่อนข้างลึก
อ๋อนี่เหรอกี่เมตรนะเนี่ย
เอานี่หกเมตรครับพี่
หกเมตร
ครับ
โอ้โห
ครับ
นี่ฮะ
<laughs> ใช่
ระบบชลประทานที่นี่เนี่ยคือเขาปล่อยมาเนี่ยเราต้องจ่ายเงินไหม
ไม่มีการจ่ายครับ
มีการจ่ายนะเพราะผมเคยเห็นบางที่เขาจ่ายเงินนะมีการจ่ายเงินจากส่วนกลางนี่ก็ปล่อยมาให้ชาวบ้านใช้นะ
ใช่ครับ <laughs> ครับอันนี้ไม่มีครับพี่
อันนี้ไม่มีนะโหโชคดีมากนะที่นี่
ก็ชลประทานเขาก็จะมีตารางเปิดปิดปฏิทินมาให้
ครับ
นะครับว่าจะเปิดเดือนจะเปิดน้ำช่วงไหนอะไรยังไงเราก็วางแผนการจัดการ
อื
เรื่องน้ำของเราค่อนข้างที่จะง่ายครับพี่
ม ครับนี่คือ เราใช้ปั๊มสูบขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วไปไปตามนี้ก็คือเราให้น้ำยังไงฮะคือ
เอ่อเรื่องเรื่องการให้น้ำของผมอ่ะ
นี่ผมเห็นสปริงเกอร์อยู่ตรงนี้
ครับผมผมมีที่สวนให้น้ำสามแบบต้องบอกอย่างนี้
ครับ อ่า
แบบแรกก็อาจจะเป็นแบบสปริงเกอร์
นี่
ครับใช่แบบที่สองก็คือแบบอาบก็คือเป็นชลประทานมา
อื
แล้วก็จะอาบแบบที่สามก็คือเป็นเรือรดน้ำ
ม อ๋อในคลองนั่นเหรอ
ใช่ในร่องครับ
แล้วพอใส่เรือเข้าไปก็
น้ำก็พุ่งออกข้างๆครับแต่ของผมมันเป็นเรือ
พ่นไปไง อ๋อ
ดี ไอ วาย ไม่ได้เหมือนเรือของภาคกลาง <laughs> พอดีงบยังไม่ถึง
ก็แต่ก็ใช้ได้อยู่
<laughs> ใช่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่จ้ะ
เป็นเป็นแบบ ดี ไอ วาย สไตล์ของผมคิดเอง
อ่าอ่า
ในราคาประหยัด
นี่นี่เนี่ยสมแล้วสมแล้วที่เรียนแม่โจ้มานะ
<laughs>
คุณผู้ชมผมสนใจอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องอาบ
อาบ
ระบบน้ำที่อาบผมเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
คือยังฮะเราไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
อ่าไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่านี่คือสวนอีกโซนหนึ่งใช่ไหม
เอามา ใช่ครับอันนี้โซนสิบปีครับพี่
ปลูกก่อนว่างั้น
ใช่ครับพี่
พื้นที่ตรงนี้เราไม่มีคลอง
ไม่มีคลองครับ
ต้นมะพร้าวโซนนี้ก็ประมาณสิบปี
สิบปีครับ
นี่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตมาหลายปีแล้วนะ
โอ้โหนานแล้ว
นานนะ
<laughs> ไปหลายรุ่นแล้วครับ
หลายรุ่นแล้วหลายรุ่นแล้วแต่ที่ผมคุยเมื่อกี้ผมไม่เคยเห็นสวนมะพร้าวที่ไหนเขาทำกันนะเพิ่งเห็นที่นี่ว่าอาบยังไงฮะอาบยังไง
ครับ ครับ คืออาบหมายถึงผมอ่ะ ผมวางผม ผมวางแนวท่อไว้ครับ
อ่า
แล้วก็ปล่อยปุ๊บต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าพื้นที่เรามันเป็นพื้นที่ลาดชัน
ครับ
ครับเราทำคลองน้ำไม่ได้ก็ปล่อยปุ๊บมันก็อาบไงครับอาบไปเลย
นี่น้ำที่เรามาจากชลประทานเหรอหรือว่าในสระ
น้ำจากสระครับพี่
อ๋อปุ๊บสูบมาปุ๊บ แล้วเราก็เปิดตรงนี้ออก
ใช่เปิดตรงนี้อาบไปเลย
แล้วให้มันลงมานี่เหรอ
ใช่ครับ
พอลงมาปั๊บน้ำก็ไหลไปในนี้
ใช่ครับไหลในนี้
ก็ไปทั่วเลยสิ
ใช่ครับไปทั่วเลยครับพี่
ก็คือเอ่อลดทุกต้นว่างั้น
ใช่ครับ
ปล่อยแบบไหนจนมันขังไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับให้ชุ่มครับ ให้ชุ่มมะพร้าวไม่ชอบน้ำขังต้องบอกอย่างนี้นะครับ
อ๋อ แต่ให้ชุ่ม
ต้องชุ่ม
แล้วเวลาเราปล่อยมาเนี่ยพอชุ่มประมาณแบบว่าพื้นที่ชุ่มแล้วเราทำอย่างนี้ทุกวันไหม
ไม่ครับก็ดูเป็นช่วงแล้วเราก็จะมีตัววัดอุณหภูมิ นะครับวัดดูว่าเอ้ยพื้นที่เราอุณหภูมิมันร้อนจัดนะไม่โอเคนะเราก็ปล่อยสูบ
วัดวัดยังไงฮะวัดอากาศนี้เหรอ
เอาจะมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ครับพี่
หมายถึงเทอร์โมมิเตอร์เราติดไว้ตามต้นมะพร้าวนี่เหรอ
ต้นมะพร้าวตรงนู้นครับพี่
นี่คือ
เทอร์โมมิเตอร์
เอ้ยมันผมไม่เคยเห็นแบบนี้เลย มันนี่อุณหภูมิเหรอ
ใช่อันนี้อุณหภูมิอยู่ที่อ่าเดี๋ยวนะพี่
เท่าไหร่
อันนี้ temperature สามสิบกว่าองศาครับ
โอ้
ใช่อันนี้เป็นบอกว่าอุ้ยตอนนี้มันมันมันร้อนนะพื้นที่มันอย่างเงี้ยครับต้องสูบน้ำอะไรเงี้ยครับพี่
อ๋อ คืออากาศบริเวณนี้
ใช่
เราควบคุมไม่ให้มันร้อนมาก
ใช่
ร้อนมากมันก็ไม่ชอบ
ใช่
ถ้าอย่างนี้เราเห็นว่าโอ้ย
มันเริ่มแดงแล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องสูบน้ำ
เดี๋ยว ปล่อยน้ำมา
ปล่อยน้ำมา
มีเวลาไหมว่าเช้าเที่ยงเย็นหรือยังไงตอนไหนก็
ส่วนใหญ่จะเอาเน้นเน้น เน้นว่างครับพี่
เน้นสะดวกนะเน้นสะดวก
<laughs> เน้นว่างเน้นสะดวกมากกว่าครับพี่
เออเอ้ยแต่นี้ดีๆนะผมเพิ่งเคยเห็นนะคุณผู้ชม
<laughs> นะฮะ คืออย่างที่บอกแหละมันเรื่องความเป๊ะมันอาจจะไม่ได้เป๊ะแต่อย่างน้อยมันมีทิศทาง
อืม
เนาะ
อืม
ในการทำเกษตรที่แบบว่ามีตัววัดบ้างมีอะไรบอกเราบ้างอย่างเงี้ยมันดีอย่างนี้พี่
คือจากที่ผมดูเนี่ยคือ เราไม่ได้ทำไปมั่วๆนะเรามีวิชาการเยอะอยู่นะ
ครับ <laughs> ลองผิดลองถูกครับอย่างที่ผมบอก
<laughs> แต่ประสบการณ์นับสิบปีนะคุณต๋องเขาใช้เวลาและศึกษามาค่อนข้างที่จะจริงจังมากนะ
<laughs> ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับสิบปีก็เนี่ยโซนมันก็จะออก
นี่นี่นี่
เนี่ยครับ
เราไม่ต้องขึ้นไปข้างบนเราเกี่ยวลงมา
ใช่ครับ
ต้องดึงอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บโอ้มาแล้ว
นี่ครับ หอมนะครับ
เอาเลย
หอมนะครับ
โอ้คุณผู้ชม หล่นมางี้
นี่ครับ
แต่ว่าดินเนี่ยมันไม่ได้แข็งนะที่นี่ดินมันชุ่มดินมันชุ่ม
ดินไม่แข็งครับดินมันชุ่ม นะครับ
ลูกขนาดนี้ทานได้แล้วนะ
ทานได้สบายครับอร่อย
เราจะดูยังไงอ่ะว่ามันมันได้หรือไม่ได้ดูจากลูกหรือนับวันฮะ
หนึ่งคืออย่างที่ผมบอกหนึ่งคือเราดูจากขั้วขั้วมะพร้าวก็ได้ครับ
เนี่ย
อย่างนี้ครับขั้วมันเริ่มได้แล้วมันออกเหลืองนิดๆอะไรเงี้ยครับถ้าเหลือง
อ๋อตรงนี้นะ
ใช่ครับถ้าเหลืองจ้าก็ไม่ไหวครับ <laughs> อ่อนเกินใช่
ขอแก่ อ๋ออ่อนเหรอ
ใช่อ่อนเกินหรือไม่งั้นเราจะดูจากทะไอ้ทลาย
อ๋อ ครับ
จากจั่นมะพร้าวเมื่อกี้ผมตัดจั่นนี้ใช่ไหมครับพี่
อ่าอ่า
อ่ะจั่นที่สามจั่นที่สอง
อ๋อ
แล้วก็จั่นที่หนึ่งอยู่ข้างบน ตัวข้างบนเท่าลูกหมากเงี้ยครับ ก็ตัดได้แล้ว
ตัวข้างบนเท่าลูกหมากแปลว่าตัวข้างล่างกินได้แล้ว
ได้ครับ
โอ้นี่เทคนิคคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะ
<laughs> ครับ
ไปไปชิมกัน
ครับได้ครับ